ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
magabass ฮะ ที่
เบาๆเรื่อยๆเรื่อยๆตรงนั้นแหละ ให้พ้นออกไหมให้พ้นต่อ
กระชากอย่างเดียวเลย กระชากไว้ ไซส์สวยนะ แรงดีมากเลยฮะ
แรงดีครับแรงดี